สวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดีครับเจอกันในเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ เมื่อกี้มีแดดออกมาแวบหนึ่งสักประมาณ ห้า วินาทีนะทุกคนนะ เออแต่เนี่ยครึ้มอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็คงจะทั้งวันนะฮะครึ้มๆแบบนี้นะฮะเพราะว่าเขาก็ยังอยู่กับเรานะน้องวิภานะ ส่วนงานในสวนนะครับ มาอัปเดตจะมาอัปเดตงานในสวนให้ฟังกันนะครับ ทุกคนนะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมจะไปถ่ายระดับน้ำของระดับน้ำสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะถ้าหลายคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะฮะก็คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงของ ตลาดบ้านท่อนั่นเองนะฮะตรงที่ตลาดบ้านท่อระหว่างตำบลสันผีเสื้อกับตำบลป่าตันเนาะ นะฮะแต่ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตบรรยากาศของสวนให้ฟังนะฮะให้ดูกันนะครับ แล้วว่าเรามีการทำอะไรนะฮะก็คือเนี่ยแผ่นเหล็กแผ่นไม้ สังกะสีอะไรต่างๆนะก็คือเราจะต่อเติมอาคารนะฮะ เราจะต่อเติมอาคารกันฝนกันอะไรอย่างเงี้ยทำให้เป็นที่นั่งเล่นนะฮะออฟฟิศเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนั้นนะครับ เราก็จะทำนะฮะ นี่ ส่วนต้นเลมอนนะฮะก็มีร่วงหล่น ไปตามอายุไขส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีร่วงหล่นเนื่องจากฝนฟ้าพายุนะฮะเหมือนตัวเนี้ย ถ้าเขียวๆอยู่เนี่ยน่าจะ เนื่องจากฟ้าพายุนะฮะ เนื่องจากน้องวิภานะฮะเขียวๆแบบนี้เดี๋ยวก็จะ เก็บเอาไปทำ เอาไปทำ พวกน้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ เอาไปทำน้ำยาล้างจาน ดูเขาก็แบบ โอ้โหน้องพายุเนี่ยแบบทำอ่วมหลายที่เลยนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดน่านนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ ผู้ที่ประสบอุทกภัยทุกท่านนะฮะโอ้โหที่แบบ ที่ปัวที่ท่าวังผาเนี่ยหนักมากเลยนะทุกคน ปัวท่าวังผาเนี่ยหนักมากเลยแล้วแบบ โอ้ยผมดูข่าวแล้วผมแบบ คือแบบโอ้มันทำไมมันหนักขนาดเนี้ยพายุฝนพายุลมฝนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โหแบบท่วมมิดหลังคาเลยอะทุกคนภาพออกมาโอ้ดูแล้วมันหดหู่มากเลยนะฮะ ดูแล้วมันหดหู่มากเลย นะฮะ ช่วงนี้ตรงเนี้ยก็แบบยังรกๆอยู่นะทุกคนยังรกๆหน่อย นะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเรียบร้อยนะฮะ เลมอนอะไรต่างๆบางทีก็แบบมีการเคลื่อนย้ายมีการ แบบ โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออกระทบกระเทือนหน่อยมันก็เลย ร่วงหล่นอะไรของมันนะฮะนี่นะฮะ นี่พวกนี้มันร่วงหล่นแล้วก็เก็บขึ้นมาวางไว้ เดี๋ยวทากจะกินเนี่ยลูกหนึ่ง เนี่ยฮะ เขาก็ร่วงหล่นไปตาม ไอ้นี่ของเขาแหละวัฏจักรของเขาแหละ นะฮะ อืม ก็จะปรับตรงนี้นะเป็นที่แบบนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คือลูกเล็กๆอ่ะเขาก็ร่วงเยอะนะ นี่คือเมเยอร์เลื้อยนะครับ พันธุ์นี้เขาจะเป็นพันธุ์เลื้อยนะทุกคนนะ เลื้อยไปตามแบบเราถ้าเรามีที่มีทางให้เขาเลื้อยนะเขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วพอเขาสุกอ่ะโอ้ถ้าทำเป็นซุ้มนะตัวนี้จะสวย ซุ้มให้เขาเลื้อยแล้วพอเขาสุกอ่ะมันจะเลื้องเต็มเลยนะฮะทุกคน นะฮะ ก็มาอัปเดตบรรยากาศของสวนให้ฟังให้ดูกันนะครับวันนี้ แบบ เอ่อเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูระดับน้ำของ สะพานแม่น้ำปิงนะทุกคนนะอย่าพลาดนะรอดูนี่ผมไปอัปเดตในวันที่สองแล้วอู้ดอกกุหลาบนี่ แบบบานสวยเนาะ เนี่ย ดอกกุหลาบบานสวย นะ เนี่ยนะครับ ก็คือชีวิตก็ดำเนินต่อไปนะฮะถึงแม้จะมีแบบ ฝนตกฝนลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะชีวิตก็ดำเนินต่อไป นะครับ สู้ๆนะฮะสำหรับทุกคนคนที่ประสบ ภัยต่างๆนะทุกคนนะ เนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่นะน้ำก็ขึ้นเลยเนี่ยผมดู มองดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไป อัปเดตให้เห็นให้ดูกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้รอดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดต นะฮะ ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยทุกคนดู อะไรอะไรก็ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย ครับ ดอกซ่อนกลิ่นเนี่ยก็บานดีดีบานทุกวันนะทุกคนนะ เนี่ยดอกซ่อนกลิ่นน่ะบานดี ใช่ไหมเขาน่าจะชื่อดอกซ่อนกลิ่นล่ะ น่าชื่อดอกซ่อนกลิ่นล่ะ พาให้เห็น สภาพ ทั่วๆไปของ ภายในสวนกันนะฮะ ฝนก็ตกฝนก็ลงนะฮะคนก็มาทำงาน แล้วมาทำตอนฝนตกพอดี นะฮะ โอเคนะครับทุกคนเครื่องบินมาแล้ว <laughs> เสียงมันเข้า นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าเป็นคลิปใต้สะพานนะฮะเอ้ยเป็นคลิปสะพานของแม่น้ำปิงนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปถัดไปนะโอ้เนี่ยเนี่ยนะ ไปแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ